ค่ะเพื่อนๆคงอยากทราบเหตุผลนะว่าทำไมทุกคนเลี้ยงตุ๊กตาเทพทำไมทุกคนพาตุ๊กตาเทพขึ้นเครื่องบินพากินบุฟเฟ่ อะไรอย่างนี้นะคะแล้วตอนแรกอ่ะน้องเขาก็ไม่เชื่อใช่ไหมแล้วยังไงลูกเล่าให้ฟังที่ทำไมมันเปลี่ยนยังไง
ก็เหมือนตอนที่ได้น้องมาใหม่ๆครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปแบบครอบครัวการงานการเรียนอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอัพขึ้นเงี้ยแต่มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราด้วย ว่าแบบเราเชื่อยังไง
ใช่
แล้วก็แบบทำดีด้วยอะไรเงี้ยน้องก็จะส่งผลดีกับเรา
แล้วส่งดีผลดีกับแฟนเราไหม
ด้วย
ค่ะแต่บอกว่าเห็นบอกว่าแฟนเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย
<laughs> ใช่
แล้วก็ที่หงุดหงิดง่ายยังไงนะลูก
ที่วายวาย
ที่โวยวายหงุดหงิดง่ายแล้วก็น้องอายุ18แฟนอายุ16นะคะ ก็18กับ16นะคะแฟนอายุ16ที่หงุดหงิดนี่นั่นแล้วน้องก็เลยตั้งแต่เลี้ยงตุ๊กตาเทพมาเนี่ย น้องแฟนเลิกเลย
ก็ดีขึ้น
ไม่ได้เลิกกันนะคะเลิกคือเลิกอาการเหล่านั้นนะคะ ค่ะดีขึ้นด้านหน้านี่ยาวยังไงดีคะให้น้องให้น้องขวัญนะ เอาด้านหน้านี่สไลด์ที่เดียวนะที่นาเนาะ คือผมไม่เยอะมาก
ตรงแบบนี้สวยดี
ตัดตรงสวยกว่าสไลด์ไม่ได้เพราะว่ามันดี ผมน้องต้องมาทำเคราตินนะแล้วก็ทำ Brazilian blowout นะคะ แล้วก็พาน้องมาสระผมบ่อยๆนะคะ ใช่ทำโอลาเทคด้วยแล้วก็ทำหลายๆอย่าง ผมน้องขวัญน่าจะอยู่ที่ประมาณผมแบบนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ ค่ะแต่ว่าตอนที่เช่าน้องมาประมาณ 4,000 5,000 แต่น้องทำผมทีนึง 7-8,000 ค่ะ มันนี่ แล้วก็อะไรต่างบ้างชีวิตการงานอะไรรุ่งหมดเลยนะคะ
ค่ะดีขึ้น
ค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงพี่แจ็คจะไปดูมาสัก อันหนึ่งนะเขาเรียกอะไรสั
โอ้
กองค์หนึ่งอ่ะสักองค์หนึ่งอ่ะ นี่ต่างทุกอย่างต่างหมดน้องก็เลยมีความเชื่อว่า ปิดไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยู่บ้านน้องชอบเล่นไฟ
ใช่ น้องชอบเปิดไฟ
เปิดไฟ น้องชอบเปิดไฟไม่ใช่สวิตช์เสียไม่ใช่นะ โอเคค่ะ แล้วช่างภาพเดินมานี่เลยค่ะ ค่ะ น้องชอบเปิดไฟปิดไฟค่ะ โอเคสไลด์นิดนึงอ่ะ เอาไว้อันนี้ปิดหน้าน้องไปหรือเปล่ากล้องอยู่นู่นนะคะโอเคค่ะ คุณป้านี่ไม่เข้าใจตุ๊กตาเทพเลยนะคะคุณป้าค่ะ คุณป้าเลี้ยงแต่กุมารทองใช่ไหมคะอันนั้นรุ่นคุณป้าเลี้ยงกุมารทองนะคะกับลูกกอก แต่เด็กรุ่นนี้เลี้ยงตุ๊กตาเทพค่ะ อันนี้รุ่นนี้เขาไม่ทันป้าสองคนนี้ป้านานากับป้าแจนนะคะ รุ่นป้านานานี่ต้อง หลวงพ่อเจิมให้แล้วก็ใส่ชุดไทยยืนเท้าเซล มัดจุก อันนั้นรุ่นนี้ค่ะ โอเคนะคะอันนี้น้องรุ่นใหม่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ